นี่คืออะไรวะ อ๋อ คุณคุณได้รับพลังจากใบกูรู้เลยใบอะไรเนี่ยโอเคสวัสดีคนดูนะครับวันนี้อยู่ผมอีกแล้วในเกม Roblox นะครับก็วันนี้เราอยู่ใน map สงครามเด็กช่างเย็ดเคคือแบบอะไรวะเฮ้ยชื่อแม่งโคตรเท่เลยคือผมกดกดไปมาแล้วผมเจอไอ้นี่เว้ยดูดิเออแบบชื่อแม่งน่าเล่นมากเลยนะครับแบบอืไม่ต้องบอกก็รู้ว่าคนไทยสร้างกันแน่โอ้โหสงครามเด็กช่างไหนลองเล่นดูดิโอเคนะครับเข้ามาตอนแรกโอ้โหมันโอ้โหทุกคนดูเข้ามาตอนแรกมันให้เราเลือกตัวเว้ยใช่ไหมวะนี่เห็นปะเอาเราเลือกเป็นอันนี้เอ้ย เลือกเป็นอะไรดีวะ ทีมเต็มอันนี้ทีมเต็มนะครับ อ่าผมจะเอาเป็นอะไรดีวะ อันนี้ทีมเต็มอันนี้สีฟ้าได้อยู่นะครับโอเคเล่นเป็นสีฟ้าแล้วกัน โอ้โห โอเคนะครับมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยนะเออ อันนี้เป็นอะไรวะหมัดต่อยโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอชม map หน่อยเย็ดเค นี่มันเด็กช่างเด็กช่างพาตี มานี่ดิกูหมัดต่อยดิขอหมัดต่อยทีนึงขอหมัดต่อยทีนึงเพื่อน ขอมาต่อยทีนึงกูขอมาต่อยทีนึง อันนี้อันนี้อันนี้เพื่อนเราปะเนี่ย เอ้ยเอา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  เอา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 กูโดนกูโดน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เอาดิกูโดนน่ะไม่เอาดิเพื่อนขอร้องละอันนี้อันนี้เป็นที่รักษาพยาบาลนะครับโอ้รักษาร้อยห้าสิบเลยตอนนี้เรามีเงินอยู่สองร้อยยี่สิบบาทนะครับก็อันนี้คือผมเคยเข้าไปเล่นแล้วครั้งหนึ่งนะแต่ว่านั่นแหละเราต้องซื้ออุปกรณ์นะเออเออลืมลืมลืมอันนี้เป็นป้าย มันจะมีอะไรบ้างวะ เราจะซื้อถูกๆก่อนนะตอนนี้เราไม่มีตังค์ สองร้อยยี่สิบเหรอ อันนี้นี่ผมซื้อนี่แล้วกันนะครับ อันนี้คืออะไรวะ มันคืออะไรสักอย่างอ่ะกูไม่รู้จักหรอก อุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงเอาปืนมาจากไหนเนี่ยอุ้ยใครอ่ะ อันนี้เพื่อนเรานะครับเพื่อนเรา อุ้ยเอ้ยอะไรอะไรเราสามารถรับของได้ด้วยเหรอ ปังเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยโอเคโอเคเราเก็บเราเก็บ นี่เก็บกู้นี่คืออะไรวะ อ๋อ คุณคุณได้รับพลังจากใบกูรู้เลยใบอะไรเนี่ยไอคนทำแมปมึงก็พิเรนเนาะมันถูกกฎหมายแล้วก็จริงไอเวน อืมอืมเออเอ้ยเราเราไม่เห็นเลือดมันไม่ได้นะครับ ดูดิ เอาดิเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนมันมาว่ะเพื่อนมันมาว่ะเอ้ยมันมันอุ้ย เฮ้ยเฮ้ยอุ้ยมึงอย่ามึงอย่าแบบไอ้เหี้ย มึงยกพวกตีกันทำไมเนี่ยมึงมาเดี่ยวๆไม่ได้เหรอวะ ดูดิดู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 มันดูมันทำดูมันทำ อุ้ยไม่เล่นนะอย่างเงี้ยโอ้โหไม่เล่นด้วยนะถ้าแบบจะแบบเออตัวตัวหน่อยดี ตีกันไม่มีศักดิ์ศรีเลยอะไรวะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโดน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 กูโดนกูโดนกูโดนกูต้องหนีเนี่ยเฮ้ยแต่แมปแม่งดีมากเลยคนดูเฮ้ยเอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงยังไม่ ไอพวกเวน มันมีคีย์ลัดในการฆ่ามันเปล่าวะ เฮ้ยทุกคนดู เฮ้ยตรงนี้มีกระเป๋าหรือแล้ววะ เฮ้ยถ้าผมหันไปสวนตอนนี้ผมก็ว่ากูไหวนะกูว่ากูไหวนะเอาจริง เอ้ยแต่แม่งมีกันสามตัวแล้วเฮ้ยเฮ้ยดูดิเฮ้ยโอ้เด็กช่างโอ้ไล่ตีผมคุณดูเด็กช่างไล่ตีกูโอ้ยเอ้ยมึงไปเก็บกดใครมาเนี่ยฮัลโหลไอ้กูว่ามันเก็บกดไว้เด็กเก็บกดนั่นแหละเอามาลงที่เกมเนี่ยโอเคถ้าผมเข้าตรงนี้ผมได้ปลอดภัยเฮ้ยผมลืมดูเฮ้ยทุกคนผมลืมอ่านชื่อสถาบันตัวเองสถาบันกูอะไรวะสุสุรันเปล่าธาราอะไรวะทาราปักษาอืม ชื่อแล้วเนี่ยมันมีจริงเปล่าวะสถาบันนี้เฮ้ยเราสามารถรับเงินได้ทีละร้อยหนึ่งในนี้เหรอวะคือผมผมรับเงินแล้วผมได้ว่ะอันนี้เป็น game pass นี่ครับมันเป็น game pass เนาะใครอยากเติมก็เติมนะครับแต่กูว่ากูไม่น่าเติมหรอกหรืออาจจะเติมก็ได้นะครับสักวันหนึ่งรักษารักษาร้อยห้าสิบแพงไปไหมวะ แพงไปนะกูว่าเฮ้ยมีสนับมือ มีปืนแต่กูไม่มีปืนนะดิ สนับมือเหรอวะค้อน ผมต้องยังไงวะผมต้องลองตายดูสักครั้งละ เอาดิ อืมอืมอืมกูกูกูแลกเลือดอะเอาดิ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  เอาดิเอาดิอืมอืม มันมาก <laughs> โอ้ยโอ้กูตายเลยแม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยมึงจะมาซ้ำศพอย่างนี้ได้ไงเนี่ย อะไรวะกดกด E เป็นการ อ๋อกด E เป็นการฟื้นคืนชีพครับ แหมเด็กเวนได้เจอกูเอาดิเด็กเวนไอเด็กเวนไอเด็กเวนไอเด็กเวน เอาดิมาต่อยต่อยเอาดิ อืม เฮ้ยชิวเหี้ย โอ้ย อืมแป๊บนึง กูจามอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูว่ากูไม่สู้ว่ะมันมากันสามตัวกูจะสู้ไงเนี่ยกูบอกเลยตัวตัวดิ เออไม่ไหวละเอาดิมึงมาตัวตัวกูดิกูรู้มึงคนไทยไอเวนถ้าไม่ใช่คนไทยมึงไม่มาเล่นหรอกเกมเนี้ยเฮ้ยอะไรอ่ะมันมีอ่า airdrop แสดงบนแผนที่แล้วเอาแผนแผนที่ตรงไหนล่ะเฮ้ยมีการถ่ายรูปด้วยว่ะ เย็ดเคอันนี้คืออะไร ท่าเต้นเหรอ เฮ้ยโอ้โหดูดูดูหน้าผมเลือดกระเซ็น เย็ดเคนี่มันท่าแอค เฮ้ยนี่มันท่าแอคเด็กช่าง
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยวัยรุ่นทำไรอ่ะ
เนี่ยถ้าคุณติดคุกอะ และภาษาคุกคุณไม่รู้อะ
เฮ้ยแป๊บนึง
และถ้ามีคนมาบอกคุณว่า ขอเซ็ตหย่อสูตรต่อสูตรพอซีหม้อสองห่อใส่ไข่อะ คุณจะเข้าใจหรือไม่เขาจ้องจะเล่นคุณ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ย
สวัสดีครับ
อะไรของมันวะเฮ้ยแต่ที่รู้แม่งแบบโอ้โห แมปเด็กช่างเขาทำออกมาดีว่ะคนดู ก็ไม่ได้แย่นะผมว่า เออเฮ้ยแล้วกูจะกลับท่าเดิมยังไงเนี่ยเฮ้ยผมว่าผมต้องไปแบบ ไปไปเติมพลังใบหน่อยละเพราะผมเห็นพลังใบอยู่หลายที่อยู่นะครับแต่ผมไม่กล้าไปเอา อันนี้คืออะไรวะถังขยะเหรอ ปัง เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋ออันนี้มันได้ฟรีอ๋อเก็บเก็บขวดแก้วเราไม่ต้องไปซื้อนะครับเราเก็บขวดแก้วก็ได้นะ เออกูโง่ไปซื้อตั้งนานเฮ้ยเงินหรือเปล่า เงินเงินเงินอย่างงี้เงินชัวร์ โอ้คนได้รับเงินจำนวนห้าสิบบาทนี่คืออะไรวะโอ้ตอนนี้เราอยู่ที่แบบเมืองไทยซิตี้เฮ้ยทุกคนดูแป๊บนึง ผมต้องแบบเก็บของตามข้างทางก่อนครับตอนนี้เพราะแบบถ้าเราไม่เก็บนี่เราไม่มีตังค์ใช้เนี่ย อันนี้คืออะไรวะอันนี้เป็นสนับมือ หรือเปล่า ไม่มั่นใจเหมือนกันอ๋ออ๋อคุณได้รับเงินสิบเอ็ดบาทอ๋อเราสามารถเก็บเงินตามแมปได้ อันนี้เสื้อสถาบันนะครับว่าอันนี้ใบ เอ้ยไม่ใช่พูดผิด <laughs> อันนี้อันนี้ไก่ทอดอ๋ออันนี้ไก่ทอดร้านร้านร้านยายนวยอะไรวะหาดหาดใหญ่ไก่ทอดหาดใหญ่อ๋อร้านยายนวยแน่เลยอันอันนี้พลังใบโอ้เราเราไม่ซื้อครับเราไม่กินครับอันจริงๆก็อยากอยู่อุ้ยอันนี้มีคาตานะ ไมเซบอล อะไรวะเนี่ย อ๋ออันนี้ผมจำอันนี้จำชื่อไม่ได้นะแต่กูรู้จักอยู่แต่อะไรก็ไม่รู้ กระเป๋าส่งอะไรวะ ทำงานผิดกฎหมาย ปัง ทำผิดกฎหมายค่าหัวคุณเพิ่มขึ้นเริ่มงานส่ง อะไรวะไม่รู้แหละถ้าผมทำแล้วแม่งแบบมันดีมันดีกับตัวผมอ่ะมันมันมันดีกับตัวผมผมก็จะทำเออคำคมเด็กช่างไปเนี่ยปังเฮ้ยยกมือขึ้นมึงเอาของมึงมา เฮ้ยค่าหัวกูเพิ่มได้ไงเนี่ย ได้รับไอเทมพลังใบ ต้องกินดิ งำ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 คุณมีร่างกายที่อึดทน ต่ออาวุธต่างๆเป็นเวลายี่สิบนาทีอะไรวะยี่สิบนาทีเหรอโอ้ โอ้สรรพคุณของใบนี่มันดีจริงๆเลยพลังใบกูว่าอยู่พลังใบคืออะไรส่งตรงนี้อ่าโอเคโอเคเราจะทำภารกิจนะครับมันมีภารกิจบอกด้วย อู้ สุดยอดนะ อาชีวะอ๋อตรงนี้มันมีอยู่นะครับ อ๋อแล้วนี่อันนี้อันนี้เราเป็นอาชีวะใช่ไหมเนี่ยกูเคยได้ยินแต่ชื่อ แม่งโคตรดังอุ้ยเฮ้ยเราส่งของแต่เขาตีกันน่ะกูกูไหวเปล่าวะมันมีปืนนะเพื่อน หลบก่อนครับหลบก่อนหลบก่อน คือผมไม่ค่อยอยากตายเท่าไหร่นะผมผมไม่อยากกลับมาใหม่ไง ดูดูให้พวกนี้มันไปก่อนให้พวกงูนี้ไปก่อน ยังไงมันก็ต้องไปอยู่แล้วครับคือมันไล่ยิงกันไงทุกคนดูป่ะเห็นนะเออมันไล่ยิงกัน เราก็แบบเราก็ทำเป็นไม่รู้เรื่องแล้วหนีสะพายกระเป๋าเอาไปส่งอย่างเดียวปั๊บ ส่งตรงนี้อ๋อคุณได้รับเงินสามร้อยกว่าบาทยึดเคอันนี้ส่งไว้ไหนวะส่งไว้ตรงนี้ตรงนี้อ่า เฮ้ย เอาเรื่องว่ะคือเราต้องไปตามบ้านต่างๆนะเพื่อเอาของไปส่งนะ ปั๊บกดคลิกที่บ้านหนึ่งทีเพื่อเอาของไปส่งปั๊บอ่าส่งตรงนู้นนะครับโอ้กูน่าจะส่งตรงนู้นตั้งแต่แรกแม่งไกลชิบหาย เฮ้ยพวกผมขี้เกียจส่งแล้วว่ะผมฆ่าตัวตายเลยดีกว่าอ่ะเฮ้ย อะไรวะเฮ้ยกูกลายกูมีหมวกเด็กใจแตกได้ไงเนี่ย เฮ้ยผมมีหมวกเด็กใจแตกได้ไงวะปังเก็บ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 โอเคผมจะซื้อปืนก่อนนะครับ เฮ้ยเหมือนเหมือนจะมีคน พิมพ์เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้จะเป็นปืนนะครับ อ่ะปืน เย็ดเคกูได้ปืนมาละ อันนี้ปืนปะวะ อ๋อนี่ปืนปากกาชัวร์เลยทรงอย่างนี้ ใช่ไหมวะ น่าจะเป็นปืนธรรมดาแต่เขาออกแบบไม่เสร็จหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าน่าเป็นปืนปากกา โอเคนะครับเราต้องวิ่งก่อน มาดีมาดีกูมีปืนแล้วกูมีปืนเอ้ยดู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  ไอ้โง่ไอ้โง่ไอ้โง่นั่นไอ้โง่นั่น เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อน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  มันทำอะไรโอ้มันออก ให้ตายเถอะมันไปไหนกันวะพวกอาชีวะมันไปไหนกันวะเอ้ยเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยพ่อทุกสถาบัน อะไรเอ่ย เฮ้ยตรงนี้คืออะไรอุ้ยมันมี sniper rifle ด้วย กูไม่ไหวละเฮ้ยแต่ผมอยากรู้ว่ะตรงนี้ตรงนี้คืออะไรเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้ก่อนนะครับใจหนึ่งอยากบวกนะแต่ใจหนึ่งกูอยากแบบตรงมาดูตรงพ่อทุกสถาบันก่อนเนี่ย โอ้นานจัดเลยอะไรวะเนี่ยมึงใช้เวลาชาร์จเท่าไหร่เนี่ยปั๊บเฮ้ย อ๋อมันเป็นการ พ่นสีเป็นให้เป็นสีของเรา เย็ดเค เฮ้ย เออเอากระสุนปืนกูหมด กระสุนปืนกูหมดไอเวนอย่าพึ่งไอเดี๋ยว กระสุนกูหมดเหรอว่าอยู่ทำไมกูยิงไม่ได้มันยิงได้นัดเดียว โอ้โห มึงก็ไม่บอก รีกระสุนก่อน ด่วนติดต่อโฆษณาศูนย์เจ็ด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 ถ้ากูโทรไปมึงจะรับไหมเนี่ย ปังเรียบร้อยโดนไปหนึ่งนัด ปังโดนไปหนึ่งนัด มันไม่โดนผมหรอกโอ้ยโอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แม่งนัดเดียวกูตาย ยึดเคกูได้หมวกอะไรเนี่ยอ๋อมันทุกครั้งที่เราตายมันจะสุ่มตัวละครให้เรานะครับ มารอบนี้กูจริงละ คือถ้าเราไม่มีตังค์เราก็ไปแบบส่งยาให้เรียบร้อยนะครับอุ้ยพูดเฮียอะไรส่งยาอืม อืม เป้านิ่งไปอยู่งั้นแหละ อะไรอะไรอะไรมึงจะหนีไม่ได้หรอกโอ้โหโรงพักก็อยู่ใกล้ๆเองเพื่อน กลัวทำไมวะตำรวจก็อยู่ใกล้ๆตำรวจช่วยนายอยู่แล้วเพื่อน อุ้ยแม่งโอ้โหแม่งใช้เล่ห์เหลี่ยมการไกล อ่าได้ตุ้งติ้ง มึงเจอกูไอ้ตุ้งติ้งมึงเจอกู ยังไงเราก็แบบระยะไกลอยู่แล้วครับเราไม่กลัวหรอก เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้เด็กต่างสถาบันเขาไล่ยิงกันอย่างนี้แหละ มันจะดักสวนกูไหมเอ่ยไม่สวนว่ะ มึงคิดว่ามึงจะรอดมึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอหือหืออุ้ย มึงคิดว่ามึงจะรอดเหรอเฮ้ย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  เดี๋ยวก่อนระยะประชิดเราไม่สู้ ออกห่างมา แป๊บนึงออกห่างขอออกห่างก่อนขอออกห่างก่อน เฮ้ยเฮ้ยกูจะตาย กูตายกูตายเฮีย มีปืนแต่ไม่สู้เพื่ออะไรวะ โอ้มึงเอาปืนมาทำไมเนี่ยถ้ามึงเหลือแค่เนี้ยโอเคนะว่าคลิปนี้เพียงนี้ก่อนละกันใครชอบลืมกดไลค์ผมด้วยนะครับก็ <laughs> ไปละเอาไว้ อี พี หน้าเรามาเล่นต่อ